ลัคนาราศีกุมเช็คดวงภาพรวมนะครับในปี 69 กันนะครับสำหรับชาวราศีกุมท่านใดไม่ทราบลัคนาสถิตเวลาเกิดที่ชัดเจนดูที่ช่วงวันเกิดครับผู้ที่เกิดราศีกุมคือผู้ที่เกิด 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมโดยประมาณครับ ท่านผู้ฟังครับในปีที่ผ่านมาคุณรู้สึกอย่างไรบ้างแล้วในปีนี้ 2569 คุณอยากจะประสบความสำเร็จเรื่องไหนอยากตั้งเป้าหมายในชีวิตอยากสำเร็จเรื่องไหนอยากได้ สิ่งใดอยากสำเร็จอยาก มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตช่วยเล่าแชร์ประสบการณ์ให้กันด้วยเล่าให้กันฟังด้วยนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาด้วยผมจะอ่านแล้วก็เป็นกำลังใจนะมุทิตาจิตขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จหรือว่าสมหวังในทุกเรื่องที่พิมพ์เข้ามาและเป็นการแบ่งปันแชร์ความรู้สึกดีๆให้กันและกันนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านเลย ทุกลัคนาราศีขอให้ท่านสำเร็จทุกเรื่องที่พิมพ์เข้ามาด้วยนะครับ ชาวราศีกุมดูเรื่องของดวงการงานก่อนนะครับภาพรวมกว้างๆในปี 69 โดยพื้นชะตาเนี่ยเจ้าเรือนกัมมะกับดาวพระอังคารก็มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงใน บางลักษณะนะในช่วงต้นปีอาจจะเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างนะครับอังคารยังมาอยู่ที่เรือนวินาศบ้างนะช่วงนี้เป็นมหาอุดนะคือเหนื่อยก็จริงครับแต่เติบโตก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะครับอยู่ที่เรือนวินาศอาจจะยุ่งวุ่นวายนิดนึง ใครทำงานในช่วงมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ย ต้องดูให้ละเอียดนิดนึงครับงานมันสำเร็จได้นะครับแล้วก็งานองค์กรงานประจำช่วงเวลานี้อาจจะยุ่งวุ่นวายกับคนได้เดินทางได้แก้ปัญหางานมากขึ้นได้ทำสิ่งยากๆได้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำแต่ด้วยดาวตำแหน่งมีทั้งดาวอาทิตย์สนับสนุนนะเรื่องของดาวพระศุกร์อีก เรื่องของสุภาพผู้หลักผู้ใหญ่ครับงานช่วงเวลานี้ยังขอความช่วยเหลือได้นะงานที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่คุณทำได้ หรือว่างานเกี่ยวข้องกับ การติดต่อสื่อสารการประสานงาน เกี่ยวกับ contact connection อะไรช่วงนี้คุณทำได้ดีนะครับเหนื่อยก็จริงแต่คุ้มค่า ดาวพฤหัสบดียังอยู่ที่เรือน เป็นเจ้าเรือนลาภะนะอยู่ที่เรือนปุตตะด้วยก็แปลว่าเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือจาก เพื่อนในที่ทำงานหรือว่าคนอายุน้อยกว่านะหรือว่าถ้าใครที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าเป็นเจ้าของกิจการช่วงเวลานี้ลูกค้ารายใหม่ๆจะเข้ามาเยอะนะครับเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์ก็เหนื่อยกับลูกค้าแต่ก็ค้าขายดีนั่นเองครับ แล้วก็เดือนมีนาคมเมษายนจนถึงพฤษภาคมเลยช่วงเวลานี้งานกลับมาดีคลี่คลายแล้วก็เบาขึ้นที่สำคัญงานมันคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่ได้รับหรือว่าผลตอบแทนเองครับ งานแล้วก็ตัวดาวตัวตนคุณยังเป็นเกษตราธิบดีนะไม่มีสัมพันธ์กับ ดาวกลุ่มนี้นะเขาเรียกว่ามีโชคลาภจากงานที่ทำอยู่หรือว่าบางครั้งงานสำเร็จแบบฟลุก การมีคนนิยมชมชอบการมีคนช่วยเหลือ พระศุกร์เป็นมหาอุดด้วยนะครับในตำแหน่งนี้เป็นเจ้าเรือนสุภาพแปลว่าเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงนะครับในช่วงเดือนมีนาคม งานองค์กรงานราชการรัฐวิสาหกิจถือว่าช่วงเวลานี้เด่นนะมีนาเมษายนก็รอฟังข่าวดีเรื่องของ เงินเดือนพิเศษหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับ ใครค้าขายนะครับช่วงมีนาเมษาหรือว่าค้าขายดีมากนะครับ หรือว่าการปิดยอดขายใหญ่ได้บางท่านเนี่ยมองเรื่องของการขยับขยายนะเรื่องของขยายสาขาหรือว่าเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ทำได้ครับ ช่วงเวลานี้นะจุดเปลี่ยนอีกครั้งในช่วงวันที่ 31 พฤษภาคมนะส่งผลมีมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับดาวพฤหัสบดี ย้ายราศีมาเป็นดวงมหาอุดมหามงคลยิ่งนะครับสำหรับคุณเนี่ยจะเป็นเรื่องของโชคลาภแล้วก็เรื่องของการเงินโดยตรงครับชาวราศีกุมเนี่ย พฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนตำแหน่งนี้แล้วมาอยู่ที่เรือน ริแปลว่าอุปสรรคปัญหาชีวิตจะลดน้อยถอยลงไปนะครับงานที่ยากๆกลับมาทำได้ งานที่มีการแข่งขันสูงคุณจะเป็นผู้ชนะตั้งแต่มิถุนายนครับใครค้าขายจะค้าขายดีกว่าใครเพื่อนเลยนะครับกว่าคู่แข่งกว่า กลุ่มสินค้าบริการธุรกิจเดียวกันเนี่ยคุณจะ ค้าขายดีที่สุดนะครับ รวมถึงความเป็นเจ้าเรือนลาภะแปลว่าจะได้เรื่องของการต่อยอดธุรกิจหรือว่า บางท่านได้เกี่ยวข้องกับการขายออนไลน์ทางไกลด้วยนะครับกลุ่มนี้ จะค้าขายดีมาก งานองค์กรงานประจำนับจากมิถุนายนเป็นต้นไปก็จะเป็นดวงการแข่งขันแล้วนะครับมีงานยากงานอะไรต่างๆมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ งานมีการพิจารณาความดีความชอบก็จะทำไปได้ผ่านไปได้นะครับ ลัคนาราศีกุมเช็คดวงการเงินกันนะครับในปี 69 ชาวราศีกุมมามีดวงการเงินที่ดี หรือว่ามีเกณฑ์ระมัดระวังหรืออะไรบ้างนะครับสำหรับชาวราศีกุมช่วงเวลานี้ดาวตัวตนเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี ดาวการเงินก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ถือว่าดีเลยนะครับดาวพฤหัสบดียังเป็นตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับงานดีเงินดีแถมยังมีโชคลาภอีกต่างหากนะครับ ดาวราหูโดยกำลังเนี่ยเป็นตำแหน่งที่สมบูรณ์แล้วเกษตรเนี่ยแปลว่าทำสิ่งใดก็อุปสรรคชีวิตจะน้อยเรื่องของการเงินโดยรวมนะ การหารายได้ไม่ได้ ใช่อุปสรรคเลยนะครับถือว่ามี เรื่องของเงินหมุนเวียนดีครับหยิบจับอะไรทำได้นะครับลุยให้เต็มที่เรื่องของงานประจำหรือว่าการค้าการขายแต่สิ่งที่อาจจะต้องระวังบางจังหวะชีวิตเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าการสำรองเงินสำรองฉุกเฉินไว้บ้างนะครับตามเรื่องของดวงเมืองหรือว่าดวงประเทศดวงโลกด้วยแต่โดยดวงชะตาของคนราศีกุมในช่วงปีนี้แล้วก็ปีหน้า จนถึงปี 71 เลยถือว่าเข้มแข็งนะครับ ดาววาสนาก็ยังเป็นเกษตรแล้วก็เจ้าเรือนการเงินเนี่ยพฤหัสบดีอยู่ฉะนั้นเงินทำดีจากสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองได้หมดนะครับ โดยเฉพาะช่วงเดือนมกราคมนะ ถือว่าทำได้เงินก้อนมานะกุมภาพันธ์รายได้ดีขึ้นนะครับเพียงแต่รายจ่ายก็เยอะนะครับระมัดระวังค่าใช้จ่าย ในเดือนกุมภาพันธ์ไว้บ้างนะครับเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับยวดยานพาหนะ การค้าการขายทำธุรกิจสิ่งใดค้าขายได้ดีตลอดทั้ง2เดือนนะครับงานประจำช่วงเวลานี้ระมัดควบคุมรายจ่ายตัวเองครับ มีนาคมแล้วก็เมษายนช่วงนี้การเงินกลับมาดีมากนะครับดาว พระศุกร์ยังเป็นดวงมหาอุดด้วยนะครับจำว่าคุณเนี่ยก็จะได้เรียกว่ามีการเงินที่ดีรวมทั้งการค้าการขายทำธุรกิจกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ครับการเป็นเซลล์เป็นนายหน้าก็ได้หรือเจ้าของเองจะขายได้ขายบ้านขายรถยนต์ขายที่ดิน หรือปล่อยเช่าก็ได้นะได้เงินก้อนนะครับเรือนกดุมภะเนี่ยหมายถึงหยิบจับรายได้หลากหลายช่องทางด้วยนะครับดาวอยู่กองตรงนี้เยอะมากนะครับมีนาเมษายน รวมถึง ดาวที่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภด้วยได้โชคได้ลาภจากลุ้นรางวัลได้นะเมษายนนะครับ พฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนช่วงเวลานี้ เงินก็ยังหาได้ต่อเนื่องนะครับแถมยังมีดวงแข่งขันด้วยใครทำการค้าการขายทำธุรกิจพฤษภาและมิถุนายนจะแข่งขันได้ดีนะแข่งขันประเมินประกวดประมูลคุณจะได้ผู้ชนะนะครับได้เงิน หลากหลายช่องทางด้วยนะครับ หรือว่าใครทำงานประจำจะมีโอกาสเห็นช่องทางรายได้ที่2กิจการที่3ได้นะครับหรือว่าเปลี่ยนจากสิ่งที่ชอบงานอดิเรกเป็นงานที่ เป็นสิ่งที่ทำเงินให้กับคุณได้นั่นเองครับ แล้วก็ตั้งแต่พฤษภาเนี่ยดาวเจ้าเรือนโชคลาภและการเงินจะย้ายมาเป็นมหาอุดในเรือนอรินะฉะนั้น ตั้งแต่1มิถุนายนเป็นต้นไปดวงวาสนาคุณจะเปิดเรื่องของการเงินดีที่สุดในรอบ 12 ปีนะครับชาวราศีกุมน่าอิจฉามากนะเพียงแต่ตกเรือนอริแปลว่า ต้องระมัดระวังรายจ่ายของส่วนบุคคล แต่รายได้ดีที่สุดนะครับการทำธุรกิจแปลว่าต้องควบคุมต้นทุนรายจ่ายนะแต่รายได้ของธุรกิจจะเข้ามาเยอะนับจากนี้ไปนะครับ ดวงเศรษฐีเปิดแล้วนะขึ้นอยู่กับวินัยการเงินส่วนบุคคลแล้วล่ะ ลัคนาราศีกุมเช็คดวงโชคลาภกันนะครับในเดือนในปี 69 ปี 69 ภาพรวมโดยรวมชาวราศีกุมเป็นคน มีโชคมีลาภอยู่แล้วและช่วงเวลานี้ดาววาสนายังเข้มแข็งอยู่นะครับตั้งแต่ต้นปีเลยเป็นดวงเกษตราธิบดีดาวเสาร์ก็อยู่ครับโชคลาภดีที่สุดในรอบ 18 ปีเลยในเดือนมกราคมนั่นเองครับเพราะว่าดาวเสาร์ก็ยังอยู่นะคู่มิตรใหญ่เพียงแต่โชคลาภมามันเป็นเกณฑ์ตัดแบ่งหรือเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ฉะนั้นก็อย่าลืมดูแลคนที่รักนะ ดูแลพระในบ้านด้วยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่บุพการี จะได้ส่งผลให้เราเก็บเงินอยู่แค่นั้นนะครับมีโชคมีลาภกุมภาพันธ์ก็ยังดาววาสนาเด่นมีโชคลาภนะครับช่วงมกรากุมภาเลขเด่นก็คือดาววาสนาคุณนะครับ8 7นะครับ8และ7แล้วมีดาวศุกร์เข้ามาเกี่ยวศุกร์ เป็นเจ้าเรือนพันธุเลขเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะนำพาซึ่งโชคลาภ ก็คือเลข6ด้วยนะครับ ต่อมามีนาคม ในเดือนมีนาคมดาวพระศุกร์ก็ยังเป็นมหาอุดอีกต่างหากก็คือเรามีเลขจากผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่เป็นเลขนำโชคของคุณนะครับมีนาเมษา ก็เป็นเลข6นั่นเองครับแล้วก็ดาวตัวตนดาวพระเกตด้วยก็จะเป็น6 7 9นะครับ เลข8ราหูในเดือนเมษายน พฤษภาคมดาวพฤหัสบดีมหาอุดนะครับเป็นมหาบุญใหญ่ของคุณก็เป็นเลขเกี่ยวกับโชคลาภคุณอยู่แล้ว พื้นชะตาคือเลข5ฉะนั้นเลข5เป็นเลขที่ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับพฤษภาคมจนถึง เดือนตุลาคมพฤษภาย้ายมาอยู่พระจันทร์เนี่ยก็จะเป็น52แล้วก็56แล้วก็58นะครับ ถือว่ามีโชคมีลาภจากคนอายุน้อยกว่า ลูกหลานนะครับนำพาซึ่งโชคลาภเลยก็ให้เขาเลือกให้ได้นะครับเลขมงคลเสริมชะตาหรือเลข นำโชคของคุณนั่นเองครับ ลัคนาราศีกุมครับเช็คดวงความรักกันนะครับในปี 69 ปี 69 ความรักโดยรวมเป็นอย่างไรท่านใดที่ มีคนรักท่านใดที่มีแฟน มีครอบครัวหรือบางท่านที่ยังโสดอยู่นะครับในปีนี้ก็มีเกณฑ์ผันแปรนะเพราะตัวตนดาววาสนาก็มีเกณฑ์เปลี่ยน ในช่วง ครึ่งปีแรกตัวดาววาสนายังเข้มแข็งนะครับแล้วก็ดาวแห่งความรักนะดาวอาทิตย์มี ตำแหน่งที่ดีในบางช่วงนะครับช่วงเดือนมกราคมแนะนำให้รักตัวเองนะครับคนที่โสดใครมีแฟนคนรักใจเย็นๆครับช่วงเวลานี้อาจจะมีเกณฑ์ไม่เข้าใจกันนะครับ สัมพันธ์ดาว พระพุธพระศุกร์เป็นเรื่องของการสื่อสารเกี่ยวกับการเงินจะมีปัญหาได้ คุยกันให้ดีๆคิดให้ดีก่อนพูดกุมภาพันธ์ความรักก็กลับมาดีขึ้นแล้วนะครับ ส่วนเดือนมีนาคมมีนาเมษาพฤษภาเนี่ย ท่านใดที่มีครอบครัวคนรักอยู่แล้วคนรักกลับมาดีแล้วนะครับเอาใจใส่กันมากขึ้นโดยเฉพาะการทำมาหาเงินค้าขายการพูดคุยกันมากขึ้น รวมทั้งคือว่าการเดินทางด้วยกันนำพาซึ่งโชคลาภให้นะครับ ส่วนท่านใดที่ยังโสดอยู่เนี่ยเวลานี้ถือว่ามีโอกาสพบ สัมพันธ์กับเรือนการเงินเพราะว่าจะพบเจอคนที่ค่อนข้างมีฐานะนะครับในเดือนมีนาคมนะ คุยได้มีนาเมษาก็คุยได้นะครับเป็นเกณฑ์อาจจะพบเจอกันมาก่อนแล้วทำ เพื่อแนะนำให้รู้จักกันนะครับหรือมีถิ่นฐานภูมิภาค บ้านเกิดใกล้เคียงกันนะครับเดือนมีนาเมษาพฤษภาคนโสดเปิดใจคุยกันได้ใช้เวลาพิสูจน์นะครับ